ครั้งนี้เราได้นวัตกรรมใหม่ของ อาวียองซ์ วัน ที่เป็นการผสานเทคโนโลยีนะครับ ใหม่ที่สุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็คือเราผสานเทคโนโลยี ซี ทู จี ซึ่งเป็นนวัตกรรมเอกสิทธิ์เฉพาะของ อาวียองซ์ นะครับ เข้ากันกับไมโครไบโอมเทคโนโลยีนะครับ และมีเทคโนโลยีใหม่เสริมเข้าไปอีกนั่นก็คือ ทริปเปิลไฮยาลูโรนิคแอซิด นะครับ ในสูตรของ อาวียองซ์ วัน สูตรใหม่นี้เป็นสูตร paraben free นะครับ แอลกอฮอล์ free แล้วก็ซิลิโคนฟรีก็คือไม่มีส่วนประกอบของพาราเบน แอลกอฮอล์ แล้วก็ซิลิโคนนะครับ เพราะนั้น ปลอดภัยหายห่วงนะครับ อาวียองซ์ วัน ซูเปอร์เซรั่มเซรั่มหมายเลขหนึ่ง ยืนหนึ่งทรงพลังกู้ผิวโทรมครบทุกมิติ เราเรียกเขาว่าเป็น all in one serum นะครับ all in one หมายความว่าดูแลได้ทุกอย่างเลยนะครับ มีปัญหาอะไรใช้เซรั่มขวดนี้ขวดเดียวเอาอยู่ทุกปัญหานะครับ ทีนี้อยากจะพามาเจาะลึกนะครับในส่วนของ Smart Sugar นะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมพิเศษนะครับที่คัดสรรเอามาไว้ในเซรั่มขวดนี้นะครับ เซรั่มหมายเลขหนึ่ง Smart Sugar คืออะไร Smart Sugar หรือน้ำตาลอัจฉริยะนะครับ มันเป็นลักษณะของโพลิเมอร์ของน้ำตาลนะครับ เราก็เลยเรียกว่าน้ำตาลอัจฉริยะ อัจฉริยะขนาดไหน smart ขนาดไหนนะครับ คำว่า smart มาจาก เอส เอ็ม เอ อาร์ ที นะครับ เรามาดูว่าเขาทำงานอะไรให้กับเราได้บ้างนะครับ S แรกเลยครับ Soothing Soothing ก็คือการคืนพลังให้กับผิวนะครับ เป็นการฟื้นบำรุงผิวที่อ่อนล้าร่วงโรยจากการระคายเคือง อักเสบ ทั้งจากการสัมผัสกับมลภาวะ หรือผิวที่ผ่านความเครียดมา หรือว่านอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยอ่อนล้า M นะครับ moisturizing นะครับ ตัว Smart Sugar นี้สามารถที่จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขั้นสุด โดยเขาสามารถดึงน้ำเข้าสู่ผิวนะครับ แล้วก็สร้างฟิล์มปกป้องผิวนะ เวลาสร้างฟิล์มปกป้องผิว น้ำจะสูญเสียออกจากผิวตลอดเวลา โดยปกติผิวเนี่ยจะมีการสูญเสียน้ำระเหยออกไปตลอดเวลานะครับ แต่พอมีฟิล์มมาเคลือบด้านบนนะครับ การสูญเสียน้ำในชั้นผิวก็จะลดลงไปนะครับ A นะครับ anti aging นะครับ ก็คือตัว Smart Sugar เนี่ยเขาสามารถที่จะต่อต้านริ้วรอยทุกมิตินะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่จะมาทำลายคอลลาเจนกับอิลาสตินในชั้นผิวนะครับ ก็เลยปกป้องคอลลาเจนและอิลาสตินได้ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เลยช่วยในการต่อต้านริ้วรอยได้ R นะครับ resurfacing นะครับ แปลเป็นไทยก็คือว่าเปลี่ยนผิวใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้จะช่วยเผยผิวสดใสนะครับ เพราะว่าเขาช่วยในการฟื้นบำรุงการซ่อมแซมตัวเองของผิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ผิวซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ก็หมายความว่าผิวใหม่ๆก็จะเผยออกมาได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นการ resurface หรือว่าปรับผิวใหม่นั่นเองนะครับ สุดท้ายให้ผลคือ T Touch นะครับ ก็คือการสัมผัสที่นุ่มนวลนะครับ มอบสัมผัสที่นุ่มนวลให้กับผิวของเรา ซึ่งเป็นผิวที่เราปรารถนานั่นเอง นี่คือนิยามของ Smart Sugar นะครับ ทำให้เซรั่มขวดนี้เป็นซูเปอร์เซรั่มที่สามารถที่จะกู้ผิวโทรม ผิวสวยสุขภาพดีแบบครบทุกมิติแบบ all in one เลยนะครับ ผิวอ่อนเยาว์ขึ้น แลดูกระชับเต่งตึงนวลนุ่มชุ่มชื้น ผิวกระจ่างใสขึ้น เพราะว่าคืนสมดุลผิวที่จะลดเลือนความหมองคล้ำได้ แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นนะครับ สามารถจะช่วยปกป้องผิวอ่อนแอจากมลภาวะได้ และที่สำคัญอย่าลืมครับว่าขวดนี้สามารถใช้เป็นตัวบูสต์ผลิตประสิทธิภาพของเซรั่มขวดอื่นๆ แล้วก็ใครใช้เป็นผลิตภัณฑ์เดี่ยวๆ ก็จะช่วยบูสต์พลังของครีมบำรุงที่คุณใช้ให้ทำงานได้อย่างเต็มพลังได้ด้วยนะครับ